แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่หนึ่งเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่านันทะหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดตั้งแต่สัทธาปิสหัตถโตปตังอคันหิตวาวะตังวิหารังเนตวาเป็นต้นไป สัทธาปิแม้อันว่าพระศาสดาอคันหิตวาไม่ทรงรับแล้ววะเทียวปตังซึ่งบาทหัตถโตจากพระหัตถ์อสนันทกุมารสะของพระนันทกุมารนั้นวะเทียวเนตวาทรงนำไปแล้วตังนันทกุมารังซึ่งนันทกุมารนั้นวิหารังสู่วิหารอาหาตรัสแล้วอิติว่านันทะดูก่อนนันทะตวังอันว่าเธอปพชิสสิจักบวชหรืออิติดังนี้โสนันทกุมารโรอันว่าพระนันทกุมารนั้นอวัตวาไม่ทูลแล้วอิติว่าอาหังอันว่าข้าพระองค์ณปพชิสสามิจักไม่บวชอิติดังนี้อาหากราบทูลแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้า อาหังอันว่าข้าพระองค์ปพชิสสามิจักบวชอิติดังนี้ พุทธคารเวนะด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเตนะหิท่าอย่างนั้น ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายนันทังยังนันทะปภาเชทะจงให้บวชเถิดอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาคันตวาเสด็จไปแล้วกปิลวัตถุปุรังสู่บุรีชื่อว่ากปิลวัตถุ นันทางยังพระนันทะปภาเชสิทรงให้บวชแล้วตติยทิวเสในวันที่สามสตเมทิวเสในวันที่เจ็ดราหุลมาตาอันว่าพระมารดาของพระราหุลอลังกริตวาทรงประดับแล้วกุมารังซึ่งพระกุมารเปเสสิทรงส่งไปแล้วสันติกังสู่สำนัก ภควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้า วจเนด้วยพระดำรัสอิติว่า ตาตะแน่พ่อตะวังอันว่าเจ้า ปัสสะจงเห็นสมนังซึ่งพระสมณะ พรหมรูปวันนางผู้มีวันนะแห่งรูปเพียงดังพรหมสุวรรณวันนางผู้มีวันนะเพียงดังวันนะแห่งทอง วิสติสหัสสสมณะปริวุตัง ผู้อันสมณะมีพันยี่สิบเป็นประมาณแวดล้อมแล้วเอตังนั่น อยังสมโนอันว่าพระสมณะนี้ ปิตาเป็นพระบิดาเตของเจ้าโหติย่อมเป็น นิธิกุมพิโยอันว่าหม้อแห่งขุมทรัพย์ทั้งหลายมหันตาใหญ่ อเหสุงได้มีแล้ว เอตัสสะตวะปิตุโนชาตกาเลขีดกาเล ในการปิตุโนแห่งพระบิดาตวะของเจ้าเอตัสสะนั่นชาตะขีดประสูติแล้วเอตัสสะตวะปิตุโนชาตกาเลในการแห่งพระบิดาของเจ้านั่นประสูติแล้ว อหังอันว่าเรานัปสิสามิย่อมไม่เห็นปัฏฐายะจำเดิมนิคมนกาลโตแต่การอันเป็นที่เสด็จออกไป ตัสสะปิตโนแห่งพระบิดานั้นตวังอันว่าเจ้าคัจฉะจงไปยาจาหิจงทูลขอทายัชชังซึ่งทรัพย์มรดกนางปิตรังกะพระบิดานั้นอิติว่าตาตะข้าแต่เสด็จพ่ออหังอันว่าหม่อมฉันกุมารโรเป็นกุมารอัมหิย่อมเป็นอหังอันว่าหม่อมฉันปตวาถึงแล้ว อภิเษกังซึ่งการอภิเษกจักรวรรตีเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระวิสามิจักเป็นอโถอันว่าความต้องการท่านเนนะด้วยทรัพย์เมแห่งหม่อมฉันอธิมีอยู่ ตวังอันว่าพระองค์เทหิขอจงประทานท่านนางซึ่งทรัพย์เมแก่หม่อมฉัน หิเพราะว่าปุตโตอันว่าบุตรสามิโกเป็นเจ้าของสันตกัสสะธนัสสะแห่งทรัพย์อันเป็นของมีอยู่ปิตุแห่งบิดาโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ กุมารโรอันว่าพระกุมารคันตวาเสด็จไปแล้วสันติกังสู่สำนักภควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้าวันทิตวาถวายบังคมแล้ว ปฏิลพิตวากลับได้แล้วปิตุสิเนหังซึ่งความรักในพระบิดา หัตถตุโถผู้ร่าเริงแล้วและยินดีแล้ว วัตวากราบทูลแล้วอิติว่า สมณะข้าแต่พระสมณะฉายาอันว่าเงาเตของพระองค์สุขาสบายอิติดังนี้ วทันโตอัฏฐาสิได้ประทับยืนกล่าวอยู่แล้วอนุรูปังวจนังซึ่งคำอันสมควรอัตโนแก่ตนพหุงอันมากอันยังปิแม้อื่นภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคกตภัตกิจโจผู้มีกิจด้วยพัดอันพระองค์ทรงกระทำแล้วกตวาทรงกระทำแล้วอนุโมทนังซึ่งการอนุโมทนาปทายะเสด็จลุกขึ้นแล้วอาสนาจากอาสนะปกกามิเสด็จหลีกไปแล้ว กุมารโรปิแม้อันว่าพระกุมารวัตวากราบทูลแล้วอิติว่า สมณะข้าแต่พระสมณะตวังอันว่าพระองค์เทหิขอจงประทาน ทายชังซึ่งทรัพย์มรดกเมแก่หม่อมฉันสมณะข้าแต่สมณะตวังอันว่าพระองค์ทายชังซึ่งทรัพย์มรดกเมแก่หม่อมฉันอิติดังนี้อนุพันธิเสด็จติดตามแล้วภควันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าภควาปิแม้อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า กุมารังนนิวตาเปสิไม่ทรงยังพระกุมารให้เสด็จกลับแล้ว ปริชโนปิแม้อันว่าชนผู้เป็นบริวารณอสักขิไม่ได้อาจแล้วภควตาสัตถิงคัจฉันตังกุมารังนิวัตเตตุงขีดตุงเพื่ออัน กุมารังยังพระกุมารคัจฉันตังผู้เสด็จไปอยู่สัตถิงกับภควตาด้วยพระผู้มีพระภาคเจ้านิวัตเตขีดให้เสด็จกลับภควตาสัตถิงคัจฉันตังกุมารังนิวัตเตตุง เพื่ออันยังพระกุมารผู้เสด็จไปอยู่กับด้วยพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เสด็จกลับ โสกุมารโรอันว่าพระกุมารนั้นอคมาสิได้เสด็จไปแล้ว อารามังสู่อารามสัตถิงกับภควตาด้วยพระผู้มีพระภาคเจ้าเอวะนั่นเทียวอิติด้วยประการฉนี้ ตโตในลำดับนั้นภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจินเตสิทรงดำริแล้วอิติว่า อยังกุมารโรอันว่ากุมารนี้ อิจฉติย่อมปรารถนาทนังซึ่งทรัพย์ สันตกังอันเป็นของมีอยู่ปิตุแห่งบิดาอย่างใด ตังทนังอันว่าทรัพย์นั้น วัตตานุคตังเป็นของไปตามแล้วซึ่งวัตตะสวิคาตังเป็นของเป็นไปกับด้วยความคับแคบโหติย่อมเป็นหันทะเอาเถิดอหังอันว่าเราเทมิจะให้ อริยทนังซึ่งทรัพย์อันประเสริฐสตวิทังอันมีอย่างเจ็ด โพธิมูเลปฏิลัทธังปฏิลัทธังอันมยาอันเราปฏิลัทธังได้เฉพาะแล้วโพธิมูเลที่โคนแห่งต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้โพธิมูเลมยาปฏิลัทธังอันอันเราได้เฉพาะแล้วที่โคนแห่งต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้อัสสกุมารสะแก่กุมารนั้นอหังอันว่าเรากโรมิจะกระทำตังกุมารังซึ่งกุมารนั้นสามิกังให้เป็นเจ้าของโลกุตระทายัชสะแห่งทรัพย์มรดกอันเป็นโลกุตระอิติดังนี้